มันนิ่งครับโอ้8ยิง8หลัง3 กับ 8คล้ายๆกันนะฮะ3 กับ 8คล้ายๆกันเติม5มาก็8เลยครับผมรออะไร
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเฮียโกโบชัมนะฮะกับช่องเฮียโกไหล่โดนจอนะครับ วันนี้เรามากับทุน 100นะฮะบาคาร่าทุนน้อยนะครับวันนี้ ทุน 100 มาดูกันว่าเราจะไปกันได้สักเท่าไหร่นะฮะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ไม้แรก เราก็จะ all in กันเลยนะครับผม <coughs> ช่วงนี้จะเจอบ่อยมากว่า มังกรไหลมา 5 ไม้ตัดนะครับ เราจะไปแบบนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไม้แรกเราจะตัดมังกรเลยนะฮะ อยู่กันต่อที่ player เลยครับมาไปที่น้ำเงินเลยครับไม้แรก เราก็ยัดออไปเลยฮะ ไป อย่ารีรอและรอรีนะฮะ ช่วงนี้เจอบ่อยมากนะฮะวันนี้ตอน stream ก็เจอนะฮะ5ตัด มังกรทันทีเลยนะครับ แล้วก็ยังไงครับ โอ้โหหวานเลยครับเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ยาวนะฮะมันไม่ยาวนะบอกเลย ถ้าอย่างนี้ครับผมตัดมังกรลงปิงปองเลยแล้วกันครับผมไม้นี้ขออนุญาตไปที่แดงครับยัดเลย ไป ไปกันต่อไปกันต่อฮะยาวไป มา ขอเดินชิวๆแล้วกันนะครับผมรอบนี้นะ ต้องบอกว่า 6 7 รออะไรล่ะครับผมบวกดิฮะ อู้ทรงนี้ขนาดข้างหรือเปล่าวะ ไม้นี้แม่งแดงน่าไปมากเลยไปยัดเลยไป ใส่แดงดีกว่า ยัง ไม้แดงครับผมแดงก่อนเลย ถ้าตามสีมากไม้นี้ไปแดงนะ ขอตัดแล้วกันนะไม้นี้ อุ้ย เสมอว่ะเฮ้ย แม่ มาแล้วเสมอแม่งไพ่ ไม่ไหลแน่นอน ไป ยังไงก็แดงครับผมยัดแดงต่อเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> เจอบ่อยมากอย่างเงี้ย มา ตามรถแมพเลยครับผมไม้นี้ไปแดงนะฮะไป มา ยัดเลยแล้วกันนะครับอย่ารีรอ มา เดี๋ยว แล้ว เหรอ แล้ว โอ้ยเหยียบเหี้ยแต้มเดียว มา ขออนุญาตละกันนะจ๊ะ ตามหลักเดิมนะครับผมสีมากไปแดงนะครับผม สีมากไปแดงนะผมไปแดงต่อแล้วกันไม้นี้ เดี๋ยวยัดดอกที่แดงเลยนะครับยัดต่อที่แดงเลยนะครับไป ตัวต่อตัวต่อ ตัวต่อเปิดมาที่โอ้โห69ครับ69ครับ จัดไปครับ ป๊อก9ไปดิ สีมายังให้ไปแดงอยู่นะครับไม้นี้ แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> รอดูก่อนแล้วกัน นั่นไงแม่งยังแดงอยู่นั่นน่ะ เอาดีไอ้เชี่ยแดงไหลจัด
Có đôi nữa này, bảo lót là ăn này, 1 ăn 8 này, trời ơi, đúng chưa? Em bảo vẫn khuyến khích lót thêm đôi thêm hòa cho em.
ไป ไหลต่อเลยแล้วกันครับผมแดงไป เรายังตามหลักเดิมนะฮะสีมากไปแดงนะครับผม ไป ยัดเลยครับแดงครับ เป็นไงเป็นกันครับดอกนี้ครับ ถ้าไม้นี้มาก็5ตัดเท่าเดิมนะครับแดง5ตัดเท่าเดิม แล้วก็ตัดไปน้ำเงินนะฮะ ถ้ามันมานะ ถ้าไม่มาก็จบครับผม นั่นไง รออะไรล่ะครับ ป๊อกแปดไปเด เยอะ เหมือนเดิมครับอย่างที่เราบอกไว้ว่าไม่เกิน5ตัดนะครับผมไม้นี้เราจะไปที่ player ครับ มา ไป player ครับผมไม้นี้นะแดงไม่เกิน5ตัดนะครับผมห้องนี้นะ เบาๆแล้วกันนะ ตัดเบาๆแล้วกันเผื่อมันไหลนะเผื่อมันไหล ต้องค่อยๆไปนะฮะเราปั้นทุนมาตอนนี้ก็ 2,000 กว่าแล้วนะฮะ ไอ้เชี่ยไหลว่ะ
Đấy, cứ bán bệt theo bệt lấy
ไหลเว้ยเฮ้ย
819 lụn này, 757 lụn là bụt
แม่งไหลมังกรว่ะ
Còn anh nào ở đây
มันทะลุหลักเดิมเลยนะนี่
mọi người?
ไปถ้างั้นไหลต่อเลยครับผม
Để cho mọi người bắt này bắt đầu
ถ้ามันไหลต่อเลยแล้วกันนะฮะ
con gấu dây bệt này đi nhà mình.
ดีนะตัดเบาเมื่อกี้ไปยัดเลยครับผมไหลแดงต่อเลยแล้วกันนะฮะไป
Con gấu có động lực chia bài mà không
<coughs>
Bé hôm qua đã ế rồi em biết nhưng mà sợ hôm qua vắng
มา ยัดแดงต่อครับมาเป็นไงเป็นกันครับผมมาดูกัน ว่ามังกรจะไหลไหมนะฮะ ถ้าไหลน่าจะไหลมาสัก 2-3 ไม้ แล้วก็โอ้โห ชีเคเสมอว่าเฮ้ย เสมอป๊อกเก้าผมเจอบ่อยมากวันนี้เสมอป๊อกเก้านะ จริง เสมอป๊อกเก้าอย่างบ่อย เสมอป๊อกเก้าอย่างนี้ย้ำแดงต่อเลยแล้วกันนะครับไม้นี้ ต้องย้ำแดงละไป แดงยังมาอยู่นะแดงยังมาอยู่นะ ไปเลยครับผมไม้นี้ใส่แดงไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วยัดเลยแล้วกัน
Đâu hòa không hai tay hoặc hòa đôi luôn thì sao đúng không? Trời ơi, điên quá. Tôi đặt cửa xuống em làm ạ. Cửa dài ạ.
<coughs> นะ
Còn bệt
เปาะไปดี เออ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไม้นี้แม่ง ไม้นี้แบบอยากน่าจะไหลต่อนะ ไม่มั่นใจว่ะกลัวแม่งตัดรอดีกว่าไม้นี้เนาะ เผื่อมันตัดนะฮะเดี๋ยวเรารอดีกว่า มัน แต่แนวโน้มแม่งไหลจัดเลย ไม่มั่นใจรอนะฮะเราไม่มั่นใจเรารอดีกว่า ถ้าโดนมามันจะงานหยาบนะฮะ อู้ไหล
Đấy chưa? Lụm, anh có form vào lấy baccarat anh win đấy chưa em bảo mà.
ถ้าไหลแล้วเต็มรถแมปขนาดนี้
Cả cái dây bệt đấy không có một con gấu nào bay lên.
ไม้นี้ผมตัดเลยแล้วกัน
Không yêu thuốc này user nhà em đâu hết rồi, các anh em đâu hết rồi.
ไป ไม้นี้ผมตัดเลยนะครับผมไปที่ player เลยนะครับ
Có thể cho em được một con
เพราะว่ามัน แดงมันมาเต็มรถ map แล้วนะ มาไม้นี้ผมตัดเลยแล้วกันครับ player ไปยัด เป็นไงเป็นกันฮะมาดูกัน
2.000 người trong
<coughs>
lên nổi một con gấu luôn. Sợ hãi, sợ hãi. Ế gì mà ế thế.
มาดูกันมาดูกันจะหมู่หรือจะจ่านะครับ แล้วก็เปิดออกมา4และ3-0ไปที่9หลังว่ายังไงครับ โอ้โหสวยดีครับรออะไร สวยดีครับรออะไร โอ้โหเสียงขนลุกเลย ปวดขี้ป่ะวะ ไป ตัด
Ai về được không này?
มังกร แล้วนะฮะตัดมังกรลงลาดปิงปองเลยครับผมไม้นี้ผมไป
Dây bệt con gấu ở bệt
ที่แดงนะครับ
Cố lên cho em mọi người ơi, đi gì tay này, đi con tay này cho em xuống con tay này.
เหมือนเดิมนะ ครับตัดมังกรผมจะลงลาดปิงปองนะฮะไม้นี้อยู่
Chào anh chị Dung, chào anh nhà mình, chào anh
ที่แดงครับยัด
nhé.
ไป
Vô cầu lại để lấy mọi người cho quà đi, để in cho mình đánh cho bệt mọi người khác lại like rồi
เฮ้ย ขนลุกว่ะ
Thế tôi là cửa chứ nhưng mà
ไปขี้กันไหม
bài.
มาแดงมาครับอุ้ยโอ้ยนึกว่า8ไอ้ห่าเอ้ย มันอ้าวมันนิ่งครับโอ้8ยิง8หลัง3 กับ 8คล้ายๆกันนะฮะ3 กับ 8คล้ายๆกันเติม5มาก็8เลยครับผมรออะไร อู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮียจาก100มา 18,000เดี๋ยวรอดีกว่าครับ หาจังหวะ
Anh trời ơi.
เดี๋ยวขออนุญาตรอแล้วกัน
Vừa nói xong bây giờ anh mới xuất hiện hả?
หา จังหวะนะฮะ
Anh ơi, 168 bây giờ anh mới vào với bé, bắt 11 cho em đi, cộng 11 cho em đi con tay này.
ดูว่ามันจะไหลไหมนะทุกคน แต่ห้องนี้แม่งห้องแดงจัดเลยนะ
168 cố lên các anh em cố lên, trời ơi, rớt nước mắt luôn đấy, 168 ơi.
เป็นไปได้ไหมไม้นี้มันจะขึ้นแดง
Cái tôi là cờ chú may mắn à.
เรารอดีกว่า ถ้ามันไหลเราค่อยใส่นะครับ
Cửa bài.
อุ้ย นั่นไง โซะเขาให้ อ้าวไหลแดงว่ะเฮ้ย
Cửa 55 của lô cao không điểm vậy trời.
มันห้องแดงชัดๆทุก คน
Tay này rồi. Em có xem người
นะร อดูอีกไม้รอดูอีกไม้
đi 168 anh đi gì hả?
<clears throat> ถ้าไม้นี้มันไหลขึ้นเราค่อยใส่เลย
168 168 này cái đi lục này.
ถ้าไม้นี้มันไหลขึ้นเราใส่เลยนะครับห้องนี้มันห้องแดงชัดๆนะฮะ
68 ơi đi được
ลงแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วผมนะ
Này nhá. Bắt đầu cửa xin cái tình yêu tay này, đánh
รอดูอีกสักไม้แล้วกันนะฮะ
lặp lại đi lại con luôn.
ถอดสมองเล่นกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะห้องนี้
Em bắt lại con tiếp. À, con kiến thì còn gì nữa.
อุ้ยอะไรอ่ะมาอู้อาอะไรฮะ มา
Chào anh chị đã vào Zoom nhá. 168 cố lên các anh ơi, cố lên.
เรา รอดูไม้นี้นะฮะถ้ามันไหลขึ้นแดงเราใส่เลย แล้วกัน
Trời ơi, gấu còn chưa nổi chục con nữa.
ถ้ามันไหลขึ้นแดงเราใส่เลยแล้วกันนะฮะ
<laughs> Cái tức là cửa chú may mắn. <laughs> Ở bài em sợ chủ nhật lắm, chủ nhật nó rất là vắng, em rất là sợ chủ nhật luôn, vô cầu
อุ๊ย บา โท
cái luôn rồi, bên cái này mà lên bên win.
มาแล้ว
Chị 88 rủ về 128 ơi, ổn không anh?
เข้าทางแล้วอย่างนี้ ไม้นี้ผมขออนุญาตยัดเลยแล้วกันนะ ครับ
Ổn không? 168 ơi ổn không mọi người ơi?
มาเป็นไงเป็นกันครับผมยังไงก็ไหลแดงครับไม้นี้ฮะ
Bắt đầu cửa.
มาอย่างนี้ครับจะรออะไรครับใส่เลยครับ ยัดแดงเลยทีเดียวเชียว
623 kể cả khúc em vô được anh cũng cho em được một con gấu rồi 623 mà cứ
ไป บวกสัก 30,000 ครับผมวันนี้ไป
mấy anh mà hay mà vào mà đợi đợi vô cầu để ăn chùa
มา
hay ý kiến ý cò lắm.
ยัดแดงเลยครับผมยังไงก็แดงครับห้องนี้แดงต้องมาอีกสัก2ไม้นะ
Con gấu để cái rồi để cái tay lên bên tầm mới được 2-3 tay rồi ý kiến ý cò hô chán hết cả
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ห้องแดงชัดๆเลยนะ
cửa trong khi lúc mà vô cầu đúng em vô ăn vô mười mấy 20 tay thì
แล้วก็
ngôi sao được cái trái tim
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> mình có for play rồi đúng không?
โอ้โห
<clears throat> Xong rồi đến lúc mà gãy một phát là
โบ๊ทป๊อกเป้เอ้ย
comment ý kiến liền.
แม่งป๊อกน้ำเงินเฉย
User, những user lớn người ta đánh người ta thua, người ta thua người ta cho quà vào thôi, người ta ý kiến thì thôi.
มันห้องแดงชัดๆแม่ งหลอกกูนี่หว่าไอ้ สัสเอ้ย
Bắt đầu cửa toàn mấy anh vào
โอ้ดอกนี้แม่งเน้นจัด
đợi hô chùa, nghe hô chùa đánh để ăn ăn chùa.
เน้น มาก
<clears throat> Thì hay ý kiến.
หมด
User người ta cho quà, người ta mất tiền, người ta đã mất tiền mua rồi, người ta
พอ ควรพอ แหละหมดแล้ว ไอ้ สัตว์เอ้ยปั่นมาตั้ง 18,000 ไม้เมื่อกี้ต้องอ่านเป็น
mất tiền cho quà, người ta còn chưa ý kiến. <clears throat>
30,000 แล้ว
Cố lên cho em lại cho em nào.
โอ้
Đang ế thì chớ,
โอ้ พัก
đang ế thì chớ.
เท่า นี้แหละ
Đi ra cái thế này, đang ế kiểu gì chớ.
โอ้ ตายแล้วโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิป นี้ก็แตกนะฮะแตกนะฮะ
Cứ thử cửa cho người em nào nào. Mở bài ạ.
โอ้เนี่ย
Này lục tiền đúng chưa? Này đây, em này bảo em chán tay này đúng này, thử thưởng này, thưởng cho em con gấu xem nào.
มันยังไหลแดงต่อนะคิดดู ช่างมันเถอะไป
Em ghép vừa lên server nguyên anh nào vừa bảo là ghép một chán đây tay này hô, ok này.
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมนะ งั้นก็ฝากคอมเมนต์ติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับ
Ok này, lên làm mẫu con gấu đi nào.
คลิปนี้สวัสดีครับ
Làm mẫu liền con gấu đi nào, thưởng liền.